ควรจะเป็นได้มา
จริงเหรอ
มันกินลึกไปเลยอ่ะ
เอ้ยพี่เอกไม่มีใครสนใจพี่อัน
ผมเลี้ยงไว้เฉย
โอ้
กินตอนลงเลยเหรอพี่
ปลาตัวเล็กนะคะเหมือนไม่ตัวใหญ่เลย
โอ้
เฮ้ยเข้านี้แล้วเข้านี้แล้ว
เลี้ยวได้เลี้ยวได้พี่เลี้ยวไป
โอ้โห
เอางี้มีใครช่วยพี่อ่านเลยเว้ยของพี่อ่านแล้วบึก
อืม
เนี่ยเลี้ยงไว้ก่อนให้มันออกมา
เสียงแบบ
หวายหมดเลย
เราดูวุ่นวายกันจังเลยค่ะ
ดูตัวก่อน
โอ้ย
ถ้าซัดอย่างนี้ผมยอมแล้ว
ออกมายัง ดูของพี่ดูตัวมันเล็กนั้นยิ่งใหญ่
อะไรนะส่งมั่งยี่สกมั่ง
นี่ค่ะ
นี่ไม่ใช่ผมกินแซมนี่
อันนี้คันแปดเมตรนะคะ อืชอืชดูท่าซะก่อน โอ้โห
อันตรายว่ะที่หงายหลัง
อ่า ทีนี้ก็ ไปให้กำลังใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ถอยไม่ได้นะ
หมดเปิดแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียว
อ้าวพี่พี่ถอยได้ พี่พี่เลี้ยวซ้ายก่อนดีกว่าปล่อยปล่อยมันเหนื่อยไปหรือว่าทิ้งเซให้เพื่อนไปก่อนนะ
วางพื้นแล้วไปไม่ไหวละโอ้
ไปแล้วหนึ่งคน เอาเอาพี่พีทเล่นอะไรอ่ะ
เข้าไข่
ขอจุกด้วย
จุก จุก
ไม่ไม่ไม่ครับผมไม่ใส่
มี มีไม้ต่อ
ดังปุ๊กเลย เขาห้ามใช้
เอามานี่แล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อย
โอ้ยจุกว่ะ
เออปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยโอ้ยดูหน้าคนจู
อะไรวะน้ำ
โอ้ยพี่โอ้โหใหญ่
อ๋อเหรอ
โอ้ใหญ่ครับ
นี่ครับมีมือช่วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าด้านนี้พี่อัน ออกแล้วออกแล้ว โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
โอ้ กระโหกเกล็ดหลุด
โอ้โหแม่ พื้นที่แม่งชุลมุน
เจ็บปะ
เป็นยังไงบ้าง
อะไรวะเนี่ย
ขอสัม
สายกลางไป
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
โคตรจุกเลย ปุ๊ก ดังปุ๊ก
นี่หลิวที่ปลายฟ้านะคะวันนี้
โอ้ย
จ้ะให้กำลังใจเนี่ย
โอ้ย หัวเราะจนเหนื่อย
มอนเตอร์